สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ เอส เอ็ม อี มีคำตอบนะคะ พอดีว่าทางบ้านถามกันมาเยอะเลยอะค่ะ เกี่ยวกับการควบคุมผลการดำเนินงานขององค์การนะคะ วันนี้เราเลยเชิญเจ้าของกิจการร้านกาแฟค่ะ คุณต้อมนะคะ มาให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของกิจการร้านกาแฟนะคะ คุณต้อมค่ะ สวัสดีค่ะคุณต้อม
สวัสดีครับ
ค่ะ คือทางเราอยากจะถามว่าร้านกาแฟของคุณต้อมอะค่ะเปิดบริการมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ ครับผม ปีนี้เข้าปีที่สามแล้วครับผม
แล้วร้านอยู่แถวไหนอะคะ
ร้านอยู่แถวพัฒนาการครับผมนะฮะ
แล้ว แล้วสไตล์การตกแต่งหรือว่ากลุ่มลูกค้าของคุณนะคะ
ก็สไตล์การตกแต่งก็จะเน้นที่ความสบายสบายนะครับโล่งๆโปร่งๆให้ความสบายรู้สึกว่ามานั่งแล้วเนี่ยอ่าปลดปล่อยอ่านหนังสือเงียบๆนะครับผมกลุ่มลูกค้าจะเป็นกลุ่มพวกเอ่อก็คนวัยทำงานนะครับทำงานนอกสถานที่อยากไม่อยากอยู่บ้านก็มานั่งทำงานในร้านของเรานะครับมีทั้งอินเทอร์เน็ตนะครับผมมีบริการที่ดีใช่ครับผมใช่ครับครับผม
ค่ะ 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 มากมาย ใช่ไหมคะ ค่ะ คุณต้อมคะคุณต้อมมีวิธีการควบคุมการดำเนินงานขององค์การอย่างไรอะคะ
ครับผม อืมเป็นคำถามที่ดีมากนะครับผมเอ่อการควบคุมผลการดำเนินงานของเราเนี่ยนะครับผมก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณสี่ข้อนะครับผมหลักโดยทั่วไปที่เราใช้กันเลยนะครับข้อแรกก็คือเราต้องกำหนดเป้าหมายนะครับผมกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับทั้งเชิงปริมาณและก็เชิงของคุณภาพนะครับผมอ่าข้อที่สองเนี่ยเราก็ต้องมีการวัดผลนะครับเมื่อเรากำหนดแล้วก็ต้องวัดผลนะเมื่อวัดผลเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมเราก็ต้องนำไปเปรียบเทียบ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะเปรียบเทียบกับอ่าเป้าหมาย นะครับผมมาตรฐานที่เรากำหนดเอาไว้
ค่ะ
นะฮะนี่ข้อที่สามนะฮะข้อที่สี่เมื่อเปรียบเทียบเรียบร้อยแล้วเรารู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีนะครับเราก็ต้องทำทำทำการแก้ไขนะฮะแล้วก็ปรับปรุงครับผม
ค่ะ ค่ะ งั้นคุณต้อมคะ คือทางรายการขออนุญาตไปดูร้านกาแฟของคุณต้อมเลยนะคะ
ครับ ยินดีครับได้ครับผม
ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านของคุณต้อมแล้วนะคะชื่อร้านอะไรคะ
ครับผม เอ่อชื่อร้าน Top Coffee Bar ครับผม
ค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศภายนอกนะครับที่คุณต้ากำลังเห็นอยู่นะฮะมีทั้งภายนอกนะฮะแล้วก็ภายใน
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมอ่านี่เป็นส่วนของภายนอกที่ให้บรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับผมคุณต้าพาผมเดี๋ยวผมพาไปดูภายในดีไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่านี่คือเมนูนะครับเราต้องทำให้ลูกค้าเห็นชัดเจนนะครับว่าลูกค้าจะเลือกอะไร
มีเมนูอะไรบ้างคะ
อ๋อเมนูหลักก็พวกกาแฟนะฮะลาเต้คาปูชิโน่แล้วก็เค้กนะฮะที่คุณต้าเห็นน่าทานไหมครับ
ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ
ระวังอ้วนนะคุณต้าถ้าทานเยอะไป
<chuckles>
<laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศชั้นหนึ่งนะครับผมจะเห็นความสบายนะฮะนั่งแบบสบายๆนั่งทำงานไปอ่ะอ่านหนังสือไปนะฮะจิบกาแฟจิบชาไปก็ได้หรือจะนั่งกินเค้กที่คุณต้าว่าเมื่อกี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมไปดูชั้นสองกันครับคุณต้าเห็นไหมครับความสะดวกสบายเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
สบายกว่าชั้นหนึ่งอีกมีทั้งโซฟา
มีทั้งทีวี
ใช่แล้วมีคนนอนด้วยเห็นไหมสบายมาก
สบายมากเลยค่ะ
ครับผมต่อไปไปดูวิธีการชงกาแฟของร้านกัน
ค่ะ
ครับผมปั๊บนี่ไงเห็นไหมฮะนี่เป็นขั้นตอนหนึ่งนะฮะที่สำคัญมากคุณต้าในการที่ผมจะต้องควบคุมผลการดำเนินงาน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะให้พนักงานเนี่ยทำให้ได้ตามเป้าหมายและตามมาตรฐานของเราที่กำหนดเอาไว้
ค่ะ
นะครับเพราะการชงกาแฟเนี่ยจะชงสเปซสปะไม่ได้นะรสชาติต้องมั่นคงคงเดิมถูกต้องฮะนี่นะฮะเห็นไหมฮะ
ค่ะ อร่อย ค่ะ ค่ะ
ไหลออกมาน่าทานไหมครับอ่าน่าทานเดี๋ยวหลังจบรายการผมพาคุณต้าไปทานที่ร้านนะครับ
น่าทานมากเลยค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
ดีไหมครับ
ดีค่ะ
อ่า
ค่ะเราก็ไปดูร้านของคุณต้อมมาแล้วนะคะสวยมากค่ะกาแฟก็อร่อยมากเลยค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ ไปกินตอนไหนเนี่ย
ค่ะ
ไปแอบกินตอนไหน
แอบไปกินมาค่ะ
โอ้จริงสิทำไมผมไม่เห็น
ใช่
โอ้โหยินดีมาก
ทางเราแอบไปกินมาค่ะ
ดีใจมากครับผม
กินฟรีด้วยนะคะ
ครับผม โอ้ยตายแล้วงั้นผมต้องกลับไปเก็บเงินลูกน้องผมแล้วล่ะ
ค่ะงั้นคุณต้อมคะแล้วการประเมินผลการดำเนินงานของคุณต้อมอะค่ะเป็นยังไงอะคะ
ครับผม อ่าก็ถูกต้องนะฮะเมื่อเรามีการควบคุมผลการดำเนินงานเรียบร้อยแล้วผมก็ต้องมีการประเมินผลงานของผมด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะการประเมินงานหลักๆเนี่ยนะผมก็จะมีสี่ข้อนะฮะเป็นหลักการทั่วไปที่เราใช้กันก็คือหลักของ Balance Scorecard นะครับทั้งการควบคุมประเมินผลงานทางด้านการเงินนะครับประเมินผลงานทางด้านการทางด้านลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
นะฮะทางด้านการการขององค์กรของเราเองนะครับประเมินจากองค์กรของเราแล้วก็ประเมินจากการเรียนรู้พัฒนาการของขององค์กร
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่หลักๆเนี่ยทางเราเนี่ยนะครับทางผมเนี่ยจะใช้การประเมินทางด้านของลูกค้าเป็นหลักนะครับเพราะเราเป็นร้านที่ให้บริการนะครับให้ความพึงพอใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่จากสี่ข้อนะคุณต้า
ค่ะ
นะเราจะละข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าทางด้านการเงินนะครับถ้าคุณต้าขายของและขาดทุนได้ไหมครับ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมฮะเหมือนกันฮะด้านลูกค้าก็สำคัญการเงินก็สำคัญนะฮะเมื่อสำคัญเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องกลับมาดูองค์กรของเราเด็กเสิร์ฟคนทำกาแฟนะมีมาตรฐานขนาดไหนนะฮะเราก็ต้องควบคุมและมีการพัฒนาควบคู่กันไป
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับผมนี่คือหลักสี่ข้อนะ
และทางบ้านนะคะก็ได้รับคำตอบที่เป็นประโยชน์นะคะจากคุณต้อมเพื่อนำกลับไปใช้ในกิจการของแต่ละคนแต่ละท่านนะคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณต้อมด้วยนะคะ
ครับผมยินดีมากครับ
ค่ะและสัปดาห์หน้านะคะมาพบกับรายการ เอส เอ็ม อี มีคำตอบค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ